สวัสดีครับนะนะอยู่กับผมนะครับน้าเอกนะครับช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ เอ่อตัวนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับที่จะมาแนะนำรีวิวเสนอขายนะครับ รอกตัวนี้เป็นสินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ เช็คสภาพมา เรียบร้อยคร่าวๆนะครับ ปกติทุกระบบนะครับ รอกตัวนี้ผมไม่ได้ล้างให้นะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับรายละเอียดร่องรอยริ้วรอยอะไรนะครับว่า ตรงไหนมีตำหนิเออตัวเนี้ย มันเป็น Abu Revo อะไรเนี่ย Elite หรือเปล่าครับ สิบลูกปืนนะครับ สิบลูกปืนนะครับ หมุนซ้าย เป็นแขนคาร์บอนนะครับโอ้โหแขนหนา เบ้อเร่อเลยนะครับหนอบเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับเป็นโฟมนะครับ เบาๆนะครับ อ่า แล้วก็มาดูรอยนะมันเป็นโครเมียมนะครับมันก็เลย เห็นรอยนิ้วมือผมอีกแล้ว <laughs> รอกโครเมียมนี่ ผมจะรีวิวลำบากนะครับตายกับรอกโครเมียมมากเลยนะครับมันไม่ขึ้นนะครับกับแสง เออมันไม่ขึ้นกับเออกับแสงอะไรฮะ รอกมันไม่ขึ้นนะครับนี่เห็นไหมเช็ดก็เงานะฮะมันก็มีคราบเหมือนฝ้าอะไรเงี้ยนะฮะเห็นไหม เห็นไหมมันก็เงานะ ก็ ดูด้วยแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัวเองด้วยนะครับว่าตรงไหนน่าจะเป็นรอยตรงไหนน่าจะเป็นฝ้าอะไรยังไงนะ <laughs> ใช้วิจารณญาณเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอยนะฮะ เอา body ก่อนนะช้าๆนะครับ เป็นจุดๆโจ๊กมันก็เดิมๆแหละครับมันก็ปกติมันนะ เห็นไหมมันเหมือนมี จุดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็พูดไปงั้นนะแต่ผมว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับกับเรื่องริ้วรอยนะครับ เนี่ยมันเป็นฝ้า เห็นไหมมันขึ้นฝ้าอย่างเงี้ยเราเช็ดมันก็ หายไปเห็นไหม เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่มีรอยอะไร ใหญ่ๆหนักๆหรอกนะครับ อ่ะดูฝั่งนี้โอ้โหดูรอยนิ้วมือผมเต็ม นะ เทสให้ดูนะ นี่ โครเมียมสีเงาเงานะครับ ตัวนี้มันไม่ไม่มีปั๊มอะไรนะอาบูนี่มันต้องสวีเดนใช่ไหมแต่มันไม่มีนะตัวนี้น่าจะ ผลิตที่เกาหลีแต่ตัวนี้เป็น รอกมือสองญี่ปุ่นเด้อ ได้มาจากญี่ปุ่นเด้อ ปรับคอนปรับหลวมปรับแน่นได้ครับมีคลิกเสียงปรับคอนครับระบบเบรก เออรอบเจ็ดเออนี่ไงนี่ไงเจ็ดจุดหนึ่งเห็นไหม รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง เออรอบเจ็ดนะฮะ ชุดสับชุดยกปกตินะครับ เป็นรอยนิ้วมือผมก็ไม่สนใจนะอ่ะจับไปเลย น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับอาบูเนี่ยเบามากๆเลยฮะ อันนี้ปรับแม่เหล็กแล้วมั้ย เนี่ยครับมันปรับได้ครับ min max นะครับ อันนี้ max max ก็จะหนืดนะครับ spool ก็จะหนืดนะครับ min ก็จะลื่นนะครับผมจะ test รอกก็จะต้องเอา min ไว้ก่อนนะครับเอาให้มันลื่นที่สุดนะครับ ลูกค้านะนะจะได้ดูนะครับว่ามันลื่นได้สุดประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ดู เปิดดึง spool ให้ดูนะครับระบบมัน หมุนซ้ายด้วยนะตัวนี้หมุนซ้ายด้วยนะ วิธีเปิดนะครับก็คลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ บิดขึ้นนะ เออเนี่ย ตัวนี้นะ บิดขึ้นปึ๊บอ่าอย่างนี้ ใครบางคนยังเปิดไม่เป็นเลยนะฝาอาบูนะครับบิดขึ้นนะ นี่ เฮ้ยเป็นเซรามิกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะเซรามิกหรือเปล่าแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ไม่น่าจะใช่นะครับยังไม่น่าใช่เซรามิกนะครับ อ่ะมาดู spool นะครับ spool ยังเป็น spool ลึกนะครับรุ่นนี้ผมไม่รู้มันจะมี spool ตื้นหรือเปล่านะ ราคานะครับ สี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ หมุนซ้าย แขนคาร์บอนนะครับ รอบเจ็ดนะครับ สิบลูกปืนเนี่ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะ สิบลูกปืน <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะ ลูกปืน อ่ะ ก็เหมาะกับ งานระดับกลางๆนะครับ งานระดับกลางๆนะครับ เหมาะครับ งานหนัก งานหนักเหมาะไหม มันรอบสูงเนาะ ผมก็ไม่อยากให้ไปใช้งานหนักนะ เดี๋ยวเฟืองมันจะไปเร็ว สี่พัน บาทนะครับ อ่ะ พร้อมส่ง สนใจก็ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางลิงก์เพจไว้เหมือนเดิมนะฮะ ที่ใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube นะครับ เช็ดแล้วเช็ดอีก เช็ดแล้วเช็ดอีก เช็ดจะเลขขึ้น อ่ะ เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ